สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลนะคะ สิมาหาเลาะโคกเลาะป่าได้จ้ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิได้หยังบ่จ้ะ ไปติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เลยนะคะ ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ไปเลยจ้า นี่ย่างมาก็มาพ้อเห็ดระโงกแล้วค่ะ นี่สองดอกจ้านี่ ดอกงามอยู่เด้อพี่น้องนี่ เห็ดระโงกขาวค่ะ
มันเฒ่า พู้นน่ะ
โอ้ย นี่ค่ะ
จนล้มแล้วครับ มันเฒ่าเบิ่งไง
เฒ่าเบิด
โอ้ย
เอาโลด เอาโลด เอาไปซุปก็ได้ดอก เอาไปแจ่ว
พู้นครับ พู้น
พู้นน่ะดอกหนึ่งค่ะ เฒ่า
ลงมาใส่พู้นได้อยู่
นี่ดอกหนึ่งจ้านี่
ใช่ยังไงที่บ่เฒ่าบ่แตกมัน
นี่สองไข่อยู่นี่ค่ะ อีกไข่หนึ่ง ระโงกขาว อันนี้ดอกหนึ่ง
เอา ที่ไปเลยให้กัน คนที่มาก่อน มาใช้ตะพางนี่
เก็บที่ละ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไข่กำลังงามครับ นี่เป็นไข่มันครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไข่ สามแล้ว ครับ เก็บไปอีก
นี่ค่ะ หม่องนี้สองดอกจ้านี่
โอ้ย นี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกขาวครับ เปิดฤดูครับ ชัยภูมิ มันก็สิออก
ไปเรื่อยๆเลยจ้า
ไปเรื่อยครับ
กะสิพาย่างไปเรื่อยๆเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ย่างไปย่างมากะสิมาพ้อนี่ค่ะนี่ นี่จูมหนึ่งจ้ะ ไข่เห็ดระโงก โอ้ย อิหยังกินมันล่ะนะ เครื่องหนึ่งเนี่ย เอาโลดเนาะ มันอึด นี่ค่ะ นี่ไข่หนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ย นี่มีเปียงเดียว นี่ มัน นี่ค่ะ โอ้ย นี่อีกไข่หนึ่งค่ะ ไข่หนึ่งจ้า โอ้ย สองจ้า นี่ค่ะ สองไข่เลย ไข่เห็ดระโงกจ้า นี่พี่น้อง โอ้ย งามงามค่ะ ไปต่อเลยจ้า นี่นะคะนี่ นี่สองจุ่ม อันนี้เหยียบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อเลยค่ะ ย่างมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็มาพ้ออีกแล้วจ้านี่ นี่พี่น้อง นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะนี่ นี่ดอกหนึ่งจุ่มๆ เลยจ้ะ
สองดอกค่ะ
ก็ดอกงามอยู่นะคะพี่น้อง นี่เก็บแล้วจ้ะ นี่เก็บให้เบิ่งค่ะ นี่เก็บเอาเลย นี่จ้ะ กำลังออกใหม่นะคะ เห็ดระโงกขาวค่ะ
นี่ดอกหนึ่งค่ะ
นี่ทางนี้ก็สิมีดอกหนึ่ง นี่จ้ะนี่ นี่ค่ะ ได้แล้วดอกหนึ่ง อีหยังกินไปหน่อยหนึ่งเอาแล้วนะคะนี่ ค่ะ ก็เก็บเสร็จแล้วจ้ะ กะดอกงามอยู่ค่ะ กำลังออกจ้ะ ย่างมาก็มาพ้อเห็ดกอแดงนะคะนี่ นี่ก็มาเก็บเห็ดยามบ่ายนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่เด้อจ้านี่ ก็สิได้หลายเติบอยู่ค่ะ มาบ่ายโมงเกือบบ่าย 2 ค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดกอแดง เริ่มออกค่ะ ย่างมาแล้วพ่อใหญ่ไหมละว่าละพ้อว่าซั่น ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะ โอ้ย
นี่พี่น้อง ยังกินบ่นี่ ดอกใหญ่อยู่
ปูนดอกหนึ่งอยู่ไกลๆ เอ้า บ่เห็นดอก
ยังกินอยู่นี่ อ่ะ
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
โอ้ มาเบิ่งดอกนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ย ดอกนี้ดอกบักใหญ่ค่ะนี่
ดอกนี้
นี่ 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 นี่
บาน บานบักใหญ่ครับ
เก็บ เก็บ พ่อใหญ่เก็บ เก็บเอาเลยครับ
มันให้ตาก็ได้ สิได้แกงอยู่ดอกมั้งครับนี่ เริ่มสิได้แล้วครับ
ได้หลายเติบแล้วจ้ะ นี่พ้ออีกแล้วค่ะนี่ คือสิเฒ่า ดอกนี้สิเอาได้อยู่ จ้ะ ดอกนี้เฒ่าบ่นี่ โอ้ย เฒ่าก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง หายาก พอเอาได้อยู่จ้ะนี่ จ้ะ ไปต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ย่างมาก็มาพ้อเห็ดระโงกเหลือง โอ้ย มีก็มีดอกเดียวนะพี่น้อง จิ้มได้บ่เลย นี่ก็เห็ดกอแดงค่ะ นี่สองดอกจ้ะ ย่างมาก็เริ่มซอแซนะคะพี่น้องนี่ กะดอกก็งามเติบอยู่จ้ะ นี่ก็คัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาฮอดบ้าน เป็นเห็ดระโงกขาวนะคะพี่น้อง นี่ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ
มื้อนี้แม่ก็ได้แบบเห็ดระโงกหลายหลายนะครับ คันอยากให้แม่ไปเก็บอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลแหน่เด้อครับ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ครับ ที่มาเบิ่งคลิปนี้ ขอบคุณครับ